สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fourthernize Cooking วันหยุด และหลังจากที่ผมทำอาหารตามรอยดาบพิฆาตอสูรมาหลายอาทิตย์ จนตอนนี้ของโปรดของตัวละครก็แทบจะไม่เหลือแล้ว และเห็ดคุงก็มาถามผมว่า แล้วอาหารจานโปรดของนายล่ะ อาหารจานโปรดของเราเหรอ มันธรรมดามากเลยนะ กลัวคนจะไม่เก็ตเอานะสิ ไม่เป็นไรหรอกนะลองทำดูก่อนไม่เห็นจะเสียหายเลย อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ แล้ววันนี้ผมก็จะมานำเสนออาหารโปรดของผม เมนูยุโดฟุ หรือเต้าหู้ต้มนั่นเองครับ เครื่องปรุงมีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง หลักๆเลยก็จะต้องมีเต้าหู้ และต้องเป็นเต้าหู้คินุเท่านั้นนะครับ โดยเต้าหู้ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่วางขายตามท้องตลาด จะมีอยู่สองแบบ คือเต้าหู้โมเมน และเต้าหู้คินุ เต้าหู้โมเมนจะมีเนื้อสัมผัสที่แข็งกว่า ส่วนเต้าหู้คินุจะมีผิวอ่อนนุ่มเหมือนผ้าไหม และมีเนื้อเด้งเหมือนพุดดิ้ง เกิดจากการกรองกากถั่วเหลือง ด้วยเนื้อผ้าที่ละเอียดกว่า ความหนาแน่นของเต้าหู้เลยอ่อนกว่าเต้าหู้โมเมนนั่นเองครับ จริงๆแล้วเมนูนี้เรียบง่ายขนาดที่ว่า แค่ราดโชยุลงไปเปล่าๆบนเต้าหู้ก็อร่อยแล้วล่ะครับ แต่ในทางปกติ เครื่องเคียงที่จะต้องมาคู่กันเลยก็คือต้นหอม ขิงขูด ส่วนที่เหลือ บางที่จะมาพร้อมสาหร่ายโนริหั่นฝอย ปลาแห้งคัตสึโอะบุชิ และอื่นๆ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ส่วนของผมวันนี้จะใช้แค่ขิงแล้วก็ต้นหอมครับ ก่อนอื่นผมก็จะจัดการขิงก่อนเลย หั่นออกมามากเท่าที่อยากกินเลยนะครับ ของผมก็ประมาณนี้ หลายร้านในญี่ปุ่นเลือกที่จะล้างให้สะอาด แล้วก็ใช้มีดแกะเปลือกส่วนที่ดำๆออกไป เปลือกส่วนใหญ่จะไม่ปอกออก เพราะว่าเปลือกของขิงมีคุณค่าทางสารอาหารแล้วก็รสชาติมากกว่าเนื้อ หลายๆร้านเลยเลือกที่จะเก็บเอาไว้ครับ ซึ่งของผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ตอนขูดก็ระวังมือด้วยนะครับ ขิงขูดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็หั่นต้นหอมครับ ต้นหอมสีขาวมีความฉุนมากกว่าส่วนสีเขียว ผมก็จะหั่นให้บางหน่อยนะครับ ส่วนต้นหอมเขียวจะหั่นให้บางหรือให้หนาก็แล้วแต่ชอบเลยครับ เอาละเท่านี้เครื่องเคียงของผมก็เสร็จแล้ว เต้าหู้คินุหนึ่งก้อน ผมจะหั่นออกมาเป็นแปดส่วนนะครับ จริงๆแล้วเมนูนี้ยิ่งเต้าหู้ชิ้นใหญ่ยิ่งฟินนะครับ แต่ก็ต้องให้เล็กพอที่จะตักขึ้นมาได้ด้วย เวลาตักกินเต้าหู้ชิ้นใหญ่มันจะฟินนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จากนั้นก็มาทำน้ำซอสเลยครับ ใช้โชยุสี่ช้อนโต๊ะ สาเกสี่ช้อนโต๊ะ มิรินสามช้อนโต๊ะ ผงน้ำสต๊อกดาชิ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ ผสมให้เข้ากันในภาชนะที่เข้าไมโครเวฟได้ จากนั้นก็เข้าไมโครเวฟประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็จะได้ซอสออกมาแล้ว จากนั้นก็มาตั้งหม้อน้ำเดือดได้เลยครับ น้ำเปล่าๆเลยครับในหม้อ กะให้พอท่วมต้มเต้าหู้นะฮะ แล้วก็เปิดไฟรอให้เดือดเลย พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางถึงกลางสูงนะครับ จากนั้นก็ใส่เต้าหู้ลงไปได้เลย รอสักพักหนึ่งจนเต้าหู้ร้อน ก็ตักขึ้นมาใส่จานได้แล้วครับ วิธีกินก็คือโรยขิงขูดลงไป แล้วก็ใช้ตะเกียบแปะต้นหอม อืม มือดีกว่าครับ ตามที่ต้องการเลย จากนั้นก็ตักซอสราดลงไป จริงๆแล้วซอสสำหรับเมนูนี้ส่วนใหญ่จะใช้แค่โชยุเปล่าๆนะครับ แต่ว่าถ้าใช้โชยุเปล่าๆจะมีรสเค็มอย่างเดียว ผมอยากให้โชยุของผมมีความหวานด้วยก็ต้องใส่มิรินกับสาเกลงไปให้รสอ่อนขึ้น แล้วก็เพราะว่าวันนี้ผมไม่มีปลาแห้ง ผมก็เลยใส่น้ำสต๊อกปลาผง เพื่อทดแทนกลิ่นนั้นครับ แต่ความจริงแล้วปลาแห้งเนี่ยไม่ใช่วัตถุดิบจำเป็นนะครับ เป็นแค่ optional เฉยๆ เพราะฉะนั้นจะไม่ใส่ก็ได้ครับ และนี่ก็คือเมนูยุโดฟุ เมนูนี้มีลักษณะคล้ายๆกับฮิยะยะโกะนะครับ หรือเต้าหู้เย็น ซึ่งเต้าหู้เย็นเนี่ยก็สามารถกินได้เลยไม่ต้องต้มครับ จะมีรสสัมผัสที่เย็นแล้วก็สดชื่นกว่า อันนั้นก็จะเรียบง่ายกว่าอันนี้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เข้าฤดูหนาวแล้ว ถึงแม้ว่าฤดูหนาวในเมืองไทยจะร้อนตับแลบ แต่ผมก็ชอบทำอาหารตามฤดูกาลอยู่ดีครับ เมนูเต้าหู้อันเนี้ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ทำก็ง่ายราคาก็ถูก นี่แหละครับ อาหารโปรดของผม เลี้ยงง่ายไหมครับ <laughs> แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ หากว่ามีสเต็กเนื้อดีๆสักชิ้นหนึ่งหรือว่าปลาดิบดีๆ ผมก็อยากจะกินสเต็กหรือซูชิก่อนอยู่แล้วล่ะ แต่เมนูนี้เป็นเมนูที่ชอบแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ กินได้เรื่อยๆเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาหารเมนูโปรดของผม และสำหรับครั้งนี้ ผมกับเห็ดคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าหากเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ